ค่ะ ทิ้งท้ายกันนะคะในเบรกสุดท้ายของ motoring onair นะคะ กับช่วงนี้ motoring update นะคะ เราก็มีข่าวมา
ครับ
ฝากกันสำหรับ แฟนๆ ของทั้ง Mercedes-Benz เอง หรือจะเป็นแฟนๆ ของซุปตาชมพู่เองนะคะ ต้องบอกว่างานนี้ทั้งสองอย่างนี้คุณได้มาจับตาด้วยกันแล้วแหละนะคะเพราะว่าทางMercedes-Benz
อ่า
เนี่ยนะคะเขาได้มีการเปิดตัวสำหรับ แบรนด์ Ambassador ต้องใช้คำนี้เพราะว่าถ้าเกิดจะใช้เพียงแค่คำพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่พอ
ครับ มันยังไงมันต่างกันไง brand ambassador กับพรีเซนเตอร์
มันต่างกันตรงที่ว่า คือแบรนด์ ambassador เนี่ยเวลาไปไหนภายใต้แบรนด์ของ Mercedes-Benz เนี่ยคุณก็จะเห็นชมพู่อารยาเนี่ยไปด้วย
ครับ อ
เป็นืการร่วมทำกิจกรรมด้วยนะคะ
ม
แล้วก็ตัวของแบรนด์ ambassador เองเนี่ยก็ต้องใช้ด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นแค่พรีเซนเตอร์เนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าอ๋อโอเค คนนี้เป็นตัวแทนของรถค่ายนี้ยี่ห้อนี้นะ
ครับ
เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะไม่เคยเห็นเบนซ์เนี่ยเขามาทำตลาดในแง่ที่ว่าต้องใช้แบรนด์ ambassador ต้องใช้กิมมิคออกมาจูงใจ แต่รอบนี้เขาเลือกชมพู่อารยาฮาเก็ตขึ้นมาเพราะว่า
เพราะอะไรมีเหตุมีผล
เขาต้องการจะบุกตลาดเป็นแบบของพวกโซเชียลมีเดีย
อืม
ตอนนี้เบนซ์มองตลาดใหม่แล้วนะคะ คือพยายามที่จะ เน้นกลยุทธ์นะคะ เจาะไปในเรื่องของ digital marketing ให้มากขึ้น พยายามเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้มากขึ้น แล้วก็เน้นการสื่อสารบนโลกออนไลน์ที่มากขึ้นเขาก็เลยไปมองหาเอาใครดีนะจะมาเป็นแบบแบรนด์ของเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นเจ้าแม่กดไลค์เนี่ยนะ หรือเป็นเจ้าแม่แฟนเพจ เจ้าแม่อินสตาแกรมเนี่ยต้องให้เขาเลยนะ เพราะว่าคนตามเขาเนี่ยเป็นล้านนะคะ
อ๋อคนนี้เยอะสุดเหรอ ครับ
ใช่ ถ้าเทียบกับระหว่างชมพู่หรือคุณอ้ำพัชราภาเนี่ย
ครับ
สองคนนี้เขาแข่งกันมา แต่ถ้าเอาความที่แบบมองแล้วว่าเป็นลุคของเซเลบริตี้ด้วย
ครับ
นะ เป็นทั้งดารา แล้วก็ดูเป็นดาราแบบรุ่นใหม่ รวมไปถึงเนี่ยนะคะ ออกเป็นแนวของ working woman ด้วย เรียกได้ว่าคือเขามองครบทุกด้านนะพี่โก้
ครับ
คือไม่ได้มองเพียงแค่ว่าสวยอย่างเดียวนะ เอาสวยเอาเก่งเอา smart แล้วก็คือเมื่อมองว่าถ้าหากชมพู่เนี่ยมาขับ เบนซ์ล่ะจะเป็นยังไง
อืม
เขาก็เลยเลือกนะคะ The New GLA Class เนี่ยมาเป็นรถคู่ใจของชมพู่
อ่า SUV
ใช่เพราะเขาบอกว่ามันเป็นรถที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเขาได้อย่างดีมากจริงๆ
GLA ครับ
ก็เลยเนี่ยรุ่นเนี้ยคันนี้แหละที่ชมพู่เองเนี่ยก็คือใช้ เขาก็เลยมองว่ามันดูเหมาะที่เป็นผู้หญิงยุคใหม่ ผู้หญิงรุ่นใหม่ แล้วเป็นออกสไตล์แบบเซเลบหน่อยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็เลยมองว่าอาจจะมาดึงยอดขายหรือว่าดึงกลุ่มของคนเนี่ยให้กลับมาสนใจ Mercedes-Benz ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือ Mercedes-Benz เนี่ยด้วย Product ด้วยครับน้องออยคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่
Product ใหม่ๆเนี่ยเน้นกลุ่มวัยรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะ A Class CLA Class รวมถึงตัวเนี้ย
ค่ะ
GLA ก็ดีตัว SUV เล็กในกลุ่มที่พัฒนาบนพื้นฐานเดียวกันแบบนี้นะ
พยายามจะ เอากลุ่มตลาดใหม่แล้วที่เมื่อก่อนเราจะคิดแต่ว่าคนที่มีอายุเท่านั้นถึงจะขับเบนซ์ได้ต้องแก่ก่อน
ครับ
มีอายุก่อนหรือมีตังก่อนถึงจะขับเบนซ์ได้ถูกไหมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าในกลุ่มของ
ครับ
คนทำงานหรือกลุ่มของวัยกลางคนบางกลุ่มเนี่ยสามารถมีกำลังซื้อที่จะขับได้เขาก็เลยมองว่า
ก็ 2ล้านซื้อได้แล้วทุกวันนี้นะ A class
ซื้อได้เขาก็เลยมองว่าเอาล่ะ งั้นก็ใช้กลุ่มนี้แหละมาเจาะตลาดเลยดีกว่านะคะซึ่งถ้าเกิดจะนับเดิมเนี่ยนะคะใน Facebook หรือเป็นแฟนเพจของทาง Benz เองเนี่ยก็มีอยู่แล้วประมาณ 300,000 กว่าคนนะคะแต่ว่า Instagram ของทาง Mercedes-Benz Thailand เนี่ยนะคะเขายังมี คนไป follow เนี่ยน้อยอยู่หลังจากเปิดตัว
อืม
IG มาแล้วเนี่ยก็มีประมาณเพียงแค่ 9,000 คนเองถ้าหากว่าเทียบสัดส่วนระหว่าง Mercedes-Benz กับชมพู่เนี่ยห่างกันเป็นแสนคน
อ๋อ คือถ้าเห็นรูปชมพู่ยืนกับ GLA นะแล้วชมพู่ได้คลิกสัก500,000
โอ้เขาถือว่าเขา success ละ
happy แล้ว
เพราะว่าในแคมเปญครั้งนี้เขาไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอามาแล้วก็เพื่อจะแค่เพิ่มยอดการกดไลค์นะเปล่านะแต่เขาจัดแคมเปญร่วมกันสำหรับแคมเปญออนไลน์จะเป็นแคมเปญที่ชื่อว่าชม
ครับ
follows you ด้วยคุณจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีไปทดสอบในการร่วมทริปทดสอบรถสุด Exclusive กับชมพู่ด้วยนะคะที่สนาม
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่บุรีรัมย์ด้วยในเดือนตุลาคมนี้
อ่า
เรียกได้ว่าคือเขาพยายามจะมาแบบเรียกแฟนๆเข้ามาไหนๆก็เห็นว่ามีคน follow ชมพู่เยอะแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เลยทำแคมเปญร่วมกันซะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะงานนี้ทั้งแฟนชมพู่เองทั้งแฟน Mercedes-Benz เองเนี่ยก็คงจะได้แบบว่าสนุกกันแหละกับกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าคือตอบโจทย์มากอะ
เดี๋ยว ขอเกาะไว้ด้วยที่สนามบุรีรัมย์
ไปปะ
ตุลาใช่ไหม
ตุลา
เดี๋ยวขอเขาเกาะไว้ด้วย
ไปทำข่าวใช่ไหม
ไปหาชมพู่
<laughs> แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมคะที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะคะในวันที่ 12 กันยายนนี้ค่ะก็สำหรับค่าย Honda นะคะจะมีการเปิดตัว Honda Mobilio ใหม่
เปิดตัวแน่สำหรับ Honda Mobilio นะครับเป็น MPV นะคุณผู้ชมเป็น
ค่ะ
MPV เล็กรุ่นใหม่คือพื้นฐานการพัฒนาเนี่ยก็มาจากพื้นฐานเดียวกับ Jazz City พวกนี้นะครับ Freed
แต่ว่าจะเล็กลงมาอีกนิดนึงอ่ะ
แต่นี่มันเป็น MPV ไงก็ออกแนวชัดเจนว่าเป็นรถอเนกประสงค์แบบ
ใช่
MPV 7 ที่นั่ง
ค่ะ
นะครับการทำตลาดเนี่ยน่าจะต่ำกว่า Freed แหละเพราะ Freed นี่ได้ประตูสไลด์สองข้าง
ใช
นะครับอันนี้เป็นประตูเปิดธรรมดาเครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกับที่วางใน
่
Jazz กับ City นะครับก็คือ 1.5 ลิตรนะครับเบนซินส่งกำลังด้วยเกียร์
ค่ะ
CVT แล้วก็อาจจะมีรุ่นเกียร์ธรรมดาให้เลือกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีในวันที่
ก็ยังไม่รู้
12
หมดแล้วค่ะสำหรับข่าวอัปเดตกันวันนี้นะคะเดี๋ยวทิ้งท้ายก่อนลากันไปนะคะอย่าลืมเข้าไปกด1ไลค์1แชร์นะคะในแฟนเพจของเรานะคะที่ facebook.com/motoringonair เราแจกเสื้อคุณนะคะสำหรับท้ายรายการเราวันนี้1รางวัล1ตัวนะคะแล้วก็ไปตามชมกันในแฟนเพจนะคะวันนี้ออยและพี่โกลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ